ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ ทหารผลัดที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รวมทำพิธีอำลาผู้บังคับบัญชา หลังจากเข้ารับราชการครบกำหนด พลตรีสิทธิจันทร์สมบูรณ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ เป็นประธานพิธีอำลาผู้บังคับบัญชาและหน่วยทหารของพลทหารรุ่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผลัดที่หนึ่ง หลังจากได้รับราชการทหารตามพระราชบัญญัติครบตามกำหนด และจะปลดออกจากกองประจำการในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อให้ทหารเหล่านี้ได้มีโอกาสอำลาผู้บังคับบัญชาที่ได้ปกครองกำกับดูแลทหารตลอดมา ได้เกิดความภาคภูมิใจ ที่เข้ามารับราชการจนครบกำหนด และถึงเวลาแล้วที่จะต้องอำลาจากหน่วยกลับสู่ภูมิลำเนาของตน ในโอกาสนี้ผู้บังคับบัญชามณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ พร้อมคณะผู้บังคับบัญชาแต่ละหน่วย ได้มอบใบประกาศเกียรติคุณให้กับทหารกองประจำการ ที่มีความประพฤติดีและอยู่ในระเบียบวินัย และแจกสมุดประจำตัวทหารกองหนุน สดแปด ให้กับทหารที่ปลดประจำการในผลัดนี้แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหม ฮอดอุดร เบิง OonSon Udon เด้อ สวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน